พุธที่ สามสิบ เดือนมิถุนาเป็นวันที่ชมครบรอบทำงานกับบริษัทจีนวันแรกพอดีเป๊ะๆเลย คลิปแรกที่ลงไปอ่ะมันคือคือวันแรกของการทำงานเนาะเร็วมากอ่ะจริงๆรู้สึกเหมือนเพิ่งเริ่มเองอ่ะแป๊บๆผ่านมาเดือนหนึ่งแล้ว时间过得真快วันนี้จะมารีวิวให้ฟังพบเจอกับอะไรมาบ้างบนโลกใบใหม่ของชม คือทุกคนรู้ป่ะอาทิตย์แรกนะแบบ สองสาม วันแรกอ่ะชมเครียด เครียดมากนอนไม่หลับเล่ายังไงดีเพราะว่าตอนนั้นนะชมรู้สึกกดดันมากแล้วก็อยากทำมันให้ออกมาดีที่สุดเหมือนตอนนั้นรู้สึกว่าเขาเลือกเราแล้วเราก็ต้องแสดงศักยภาพหรือว่าประสิทธิภาพในตัวเราออกมาให้ดีที่สุดเลยอย่างเงี้ยเขาอุตส่าห์เลือกเรามาเลยนะเว้ยมันก็ไม่เป็นอย่างที่ชมคาดหวังไว้ในตอนแรกก็เฟลแล้วก็เครียดมากว่าโอ้ทำยังไงดีอย่างแรกเลยที่หนีไม่พ้นเนี่ยภาษาถึงแม้ว่าเขาจะ require แค่ภาษาอังกฤษในตอนแรกของการเข้าไปทำงานเราก็หนีภาษาจีนไม่พ้นอยู่ดีค่ะเราเป็นภาษาจีนที่ ค่อนข้างจะ比较高级的那种感觉。他们的汉语为了谈工作呢，可是我的汉语水平为了跟本交流，你知道这个问题吗，大家？啊ชมเจอภาษาจีนเยอะมากก็บริษัทจีนเนาะคือโปรแกรมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นภาษาจีนหมดเลยแล้วการคุยงานในแต่ละกลุ่มอ่ะก็เป็นภาษาจีนหมดเลยซึ่งตอนนั้นชมรู้สึกว่าชมช้ากว่าทุกคนอยู่หนึ่ง stop ตามอะไรแทบไม่ทันเลยเขาคุยกันเยอะมากบางที translate ออกมาแล้วก็ยังไม่เข้าใจเลยก็เลยรู้สึกว่าช้าช้าไปหมดแล้วการทำงานเนี่ยค่อนข้างโหดมากอันนี้ที่ชมเจอนะก็คือมีประชุมก่อนวันที่ได้เริ่มทำงานจริงๆละการประชุมนั้นนะคือการ assign งานแล้วก็กำหนด deadline งานทุกอย่างมาแล้วก็โยนทุกอย่างปุ้งนี่เราต้องการแบบนี้นะคะคุณเมลิน ได้ค่ะซึ่งมันก็จะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆระหว่างทางในการทำงานของชมเยอะมากในช่วงแรกด้วยความที่มันเป็นจีนทุกอย่างไงเราก็ต้องเริ่มใหม่คือมันไม่มีใครมานั่งสอนเรา step by step ว่าอะไรควรทำยังไงหรือว่าการทำงานเนี่ยควรไปใน flow แบบไหนฉันจะต้องเรียนรู้ document ด้วยตัวเองการใช้โปรแกรมเอ่ยอะไรเอ่ยด้วยตัวเองทุกอย่างซึ่งมันงงแล้วมันก็มึนมากๆเลยในอาทิตย์แรกเรียนรู้รื้อฟื้นทุกอย่างใหม่หมดมันท้าทายเราก็รู้สึกโอ้โหการหลุดจาก comfort zone ของเราจริงๆถึงมันจะเครียดแต่มันก็สนุกมากมันตื่นเต้นตลอดเวลางานที่เขาให้เรามาเราจะทำได้หรือเปล่าตอนนี้ที่ชมเจอนะคือมีสองประเภทของการ assignment งานประเภทแรกเนี่ยคือจะมี deadline แล้วก็จะมี ตารางมาให้แล้วก็จะมีอะไรหลายๆอย่างว่าเราต้องการข้อมูลอะไรบ้างเราอยากให้เธอทำอะไรบ้าง deadline มีแบบนี้แบบนี้ต่ออาทิตย์เวลามีเท่านี้เท่านี้เท่านี้เพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยสามารถวางแผนในการทำงานของเราทุกอย่างได้เองถูกไหมแต่ว่าอีกประเภทหนึ่งที่ชมเจอเนี่ยคือเขาจะไม่มีกำหนด deadline มาให้เลยแล้วก็ไม่มีกำหนดด้วยว่าอยากได้ scope งานประมาณไหนก็คือบอกเรามาเลยว่าเมลินฉันอยากได้ก้อนนี้ออกมาแล้วเมลินเนี่ยไปทำมาให้หน่อยมันไม่มี deadline เกิดขึ้นมันไม่มี scope งานเลยทุกคนแต่ชมว่าข้อดีของมันเนี่ยมันก็คือการที่เราไม่มีขีดจำกัดในการทำงานคือมันเป็นพื้นที่ของการครีเอทีฟจริงๆเวลาเราส่งไปแล้วเนี่ยเขาอยากได้ตรงไหนเพิ่มเขาก็จะ feedback เรากลับมาเองอันนี้ชมไม่แน่ใจว่าบริษัทต่างชาติที่อื่นเป็นยังไงแต่ว่าอันนี้คือที่ชมเจอณตอนนี้เนาะเรื่องเวลาก็มีส่วนนะเรื่องเวลาก็มีส่วนที่จะต้องปรับตัวเพราะว่าที่เขาบอกก่อนเข้ามาทำงานเนาะก็บอกว่าเวลาของการทำงานเนี่ยค่อนข้างจะ flexible ก็คือแล้วแต่คุณ manage เลยว่าคุณเนี่ยจะเข้างานกี่โมงให้มันครบแปดชั่วโมงก็พอทุกคนคะคือ บันเทิงมากทุกคนคุยงานกันแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงคือ colleague ของชมเนี่ยขยันมากจริงๆคือเข้าใจคำว่า flexible ในการทำงานแล้วบางวันอ่ะแปดโมงไทยซึ่งบ้านนู้นคือเก้าโมงแล้วใช่ปะเขาเริ่มคุยงานกันในกลุ่มแล้วอะทุกคนหรือแม้กระทั่งบางวันสามทุ่มครึ่งก็ยังได้รับ assignment ของการสั่งงานคือชมแบบว้าวทุกคนคือทุ่มเท donate พลังให้กับงานมากๆแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆเราก็จะได้รับ energy ของการขยันทำงานตรงนั้นมาด้วยคือตอนนี้เข้าใจเพื่อนคนจีนอย่างถ่องแท้เลยเว้ยเพราะว่าเพื่อนเคยมาบ่นกับชมว่าเฮ้ยเนี่ยไอเริ่มงานแรกแล้วไอไม่มีเวลาเลยแล้ววิดีโอคอลกับเพื่อนคือเพื่อนคือโทรมมากแบบไว้หนวดไว้เคราจำเพื่อนไม่ได้เลยตาบวมไม่มีเวลานอนตอนนี้คือเข้าใจแล้วตอนแรกนึกว่าเพื่อนเวอร์บ้าวะแค่เริ่มงานแรกเองอันนี้ขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงตอนแรกที่บอกว่าชมเครียดใช่ไหมคะที่ทำงานเพราะว่าทุกๆ week ของชมอะค่ะมันจะมีการประชุมงานเกิดขึ้นมันคือการที่เราเอาไอเดียงานนะคะไปขายแล้วคือเราต้องไปขายให้ได้ว่าไอเดียตัวเนี้ยเรามีข้อดียังไงทำไมถึงต้องใช้ไอเดียเรามันตื่นเต้นมากเพราะ colleague ทุกคนเนี่ยเป็นคนจีนหมดเลยแล้วเขาใช้ภาษาจีนในการประชุมกันซึ่งมีอังกฤษบ้างเล็กน้อยเวลาที่เรามีบทบาทในการพูดแต่ว่าส่วนใหญ่เลยคือใช้ภาษาจีนซึ่งการรู้จีนเนี่ยเป็นข้อดีมากๆทำให้เราเนี่ยตามงานทันเร็วขึ้นมันตื่นเต้นมากจริงๆสำหรับชมเพราะชมไม่เคย pitch งานภาษาจีนเลยเชื่อป่ะ pitch งานครั้งแรกคือ fail มากโอ้ยหนูว่าเราเราไม่เก่งเลยอะเราทำให้เขาผิดหวังเขาอุตส่าห์เลือกเรามาแล้วชมก็เลยค่อยๆปรับการทำงานของชมแบบในอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามซึ่งมันก็เริ่มเข้าใจสไตล์ของเขาเริ่มเข้าใจไอเดียที่เขาต้องการมากขึ้นแล้วดีใจมากจากตอนแรกที่อาทิตย์แรกคิดว่าไม่ผ่านโปรแน่เลยกู <laughs> ก็ค่อนข้างจะเข้าที่ลงตัวแล้วก็ happy ในช่วงนี้นะคะ ทำได้แล้วไอชมเอ้ยซึ่งการ work from home ระยะทางไกลแบบนี้สำหรับชมชมคิดว่ามันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียข้อดีก็คือมัน flexible ทำงานที่ไหนก็ได้แล้วก็มีแค่ Mac ตัวเดียวก็ไปร้านกาแฟเออต่างจังหวัดเออก็คืออยาก work from ที่ไหนก็สามารถทำได้แต่ว่าข้อเสียเลยที่ชมไม่ค่อยโอเคก็คือมันทำให้เราแบบไม่ค่อยมีสังคมอะค่ะบางคนอาจจะชอบที่จะ work from home ที่จะอยู่คนเดียวใช่ไหมแต่พื้นฐานชมอะชมขี้เหงา ชอบมีเพื่อนชมชอบออกไปเจอผู้คนชอบแบบเปิดโลกแลกเปลี่ยนนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือชมก็เลยไม่ค่อยชอบที่จะ work from home เท่าไหร่นะการคุยกันผ่านวิดีโอคอลมันก็ไม่เหมือนกับการที่เราเจอคนเป็นๆใช่ไหมอย่างเช่นแบบทีมชมอ่ะคือเขาก็เป็นคนจีนหมดเลยบางวันเงี้ยเขาก็มีการแบบสั่งชานมไข่มุกเลี้ยงกันตอนบ่ายหรือว่าออกไปแบบ team build กันข้างนอกไปกินข้าวด้วยกันอย่างเช่นวันเนี้ยมันเป็นวันเกิดของเพื่อนคนหนึ่งในทีมชมซึ่งชมก็คิดว่าโอ๊ยถ้าอยู่ด้วยกันก็ดีเนาะเราจะได้แบบพูดคุยกันแลกของขวัญกันออกไปกินข้าวกันบ้างชมแบบเสียดายโอกาสตรงนี้เหมือนกันที่เราที่เราไม่ได้ไปเจอด้วยความที่คนไทยเนี่ยก็คือกระจัดกระจายกันไปอยู่คนละทีมก็แทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเลยเพราะว่าทุกคนแยกย้ายกันหมดเรายิ่ง work from home เข้าไปอีกเราก็แทบจะไม่รู้จักใครเลยคือได้คุยกันแบบน้อยมากๆในเดือนแรกที่ชมทำถ้ามันไม่ work from home ก็ดีอ่ะอยากเจอเพื่อนๆบ้างแต่ว่าทีมคนไทยข้างในออฟฟิศเนี่ยน่ารักมากตอนนั้นดีใจมากคือชมเหมือนแบบหลงทางเลยในช่วงสองอาทิตย์แรกเหมือนกลับบ้านอะทุกคนแบบ welcome home อะทุกคนน่ารักมากทุกคนก็แบบ welcome นะคะแบบมีอะไรให้ช่วยก็คือพิมพ์คำถามมาได้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบอุ่นใจมากในที่สุดเราก็มีภาษาไทยภาษาแม่ของเราให้เห็นแล้วภาษาที่เราเข้าใจมากที่สุดขออนุญาตกล่าวถึงพี่คนไทยคนนี้นิดนึงคือชมเนี่ย เห็นพี่เขาอยู่ในชีทที่ชมจะต้องทำงานแล้วซึ่งงานเนี้ยคือชมทำไม่ได้เลยในอาทิตย์แรกก็เลยติดต่อไปหาพี่คนไทยคนนี้แล้วพี่เขาน่ารักมากคือพี่เขาก็เลยโทรมาอธิบายให้ฟังมันควรจะเป็นไปในทิศทางไหนดีแล้วก็แนวทางของมันเนี่ยมีอะไรที่เขาแบบพอแนะนำเราได้บ้างคือน่ารักมากเลยอะคือยังไงไม่ว่าคนไทยเนี่ยอยู่ที่ไหนเจอกันก็รักกันช่วงนี้ชมก็ plan จะเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนเพิ่มขึ้นด้วยเพราะรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆในการทำงานคือถ้าเราเก่งสองภาษานี้มันก็จะลดขั้นตอนในการทำงานได้ไปหนึ่ง step จากที่ต้องมาแปลจากนู่นจากนี่อะไรเงี้ยน่าจะทำงานได้ไวขึ้นด้วย ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงต่อก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนวันนี้ไปละทุกคนต้องไปทำงานก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย